อาการล่าสุดนักเรียนที่บาดเจ็บเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษา จากที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามีเด็กนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุไฟไหม้รถบัสโดยสารนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามจังหวัดอุทัยธานีที่เดินทางมาทัศนศึกษารักษาตัวอยู่ที่นี่จำนวนสามคน ซึ่งจากการรายงานเบื้องต้นพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ภายในโรงพยาบาลแพทย์รังสิตจำนวนสามคนรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ส่วนผู้ที่ไม่ได้รับการบาดเจ็บได้ส่งตัวกลับจังหวัดอุทัยธานีเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าผู้ที่บาดเจ็บสาหัสขณะนี้อยู่ที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีหนึ่งคนมีแผลไหม้ตามร่างกายประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติสองคนซึ่งเด็กที่อยู่ในโรงพยาบาลธรรมศาสตร์มีอาการหนักกว่าคือมีแผลไหม้ตามร่างกาย สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งคนอีกหนึ่งคน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งขณะนี้มีการประสานงานกับสถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์ว่าประเทศจีนจะมีการส่งบัวหิมะที่ขึ้นทะเบียนในประเทศไทยเข้ามาช่วยในเรื่องของการรักษาแผลจากไฟไหม้ขณะเดียวกันในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขได้มีการส่งนักจิตแพทย์และนักจิตวิทยาทั้งหมดจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คนในการเข้าไปช่วยเหลือทั้งตัวเด็กและผู้ประสบเหตุรวมถึงครอบครัวและผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ อีกทั้งยังมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่จังหวัดอุทัยธานีจำนวน ยี่สิบสอง คนและอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ยี่สิบห้า คนซึ่งจะเดินทางไปพร้อมกับการส่งร่างของผู้เสียชีวิตและกระจายตัวไปช่วยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีต่อไป ซึ่งกระทรวงสาธารณสุข จะทำงานต่อในการให้ความช่วยเหลือแนะนำโดยเฉพาะทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจ อย่างไรก็ตามส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่อยู่ใน ไอ ซี ยู ขณะนี้ที่อยู่สถาบันสุขภาพเด็กสามารถพูดคุยสื่อสารได้แล้วเมื่อวานมีอาการเครียดแต่วันนี้อาการดีขึ้นแต่ในส่วนโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ยังมีอาการหนักอยู่เพราะมีแผลตามร่างกายจำนวนมากและเรื่องสายตาที่มองเห็นแบบเบลอเพราะได้รับสารพิษและเกิดการเผาไหม้ต่างๆซึ่งยังไม่สามารถประเมินอะไรได้ ขอให้น้องๆที่เข้ารับการรักษาหายไวๆนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ